เฮ้ยโอ้โหครับทำได้ดีมาก ยอดครับยอด ขอบคุณมากครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ครับขอบคุณมาก เวลาเท่าไหร่นะ เราจะใช้เวลา 20 วินาทีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมีปอดที่แข็งแรงนะฮะแต่ว่าเราจะใช้ความรู้ของเราเรื่องฟิสิกส์นิดหน่อยครับผมคิดว่าเราสามารถทำให้มันแตกได้เร็วกว่าคุณคริสเตนด้วยโอเคคุณคริสเตนใช้เวลา 20 วินาทีถ้าจะทำให้ได้ดีกว่าผมจะต้องทำยังไงครับมี3วิธีให้ผมเลือกใช้เตาไมโครเวฟซึ่งเป็นผลงานมหัศจรรย์ของอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือนสมัยใหม่ซึ่งผมเคยใช้มันทำให้ลูกมะพร้าวระเบิดสำเร็จมาแล้วด้วยน้ำในกระเป๋าน้ำร้อนเราใส่มันเข้าไปนะครับแล้วก็ เปิดสวิตช์แล้วก็มันจะบึ้มไหม หรือว่าผมจะใช้วิธีที่นิยมกันคือใช้เครื่องปั๊มลมครับเอาปลายท่อเสียบเข้าไปที่หัวจุ๊บของกระเป๋าแล้วก็มันก็จะพองขึ้น หรือว่าผมควรจะเลือกออกซิเจนเหลวเอาน้ำร้อนใส่ในกระเป๋าแล้วก็ใส่ออกซิเจนเหลวต่อจากนั้นปิดฝาแล้วก็ระเบิดผมจะขอบคุณแขกของเราเป็นอย่างมากที่ช่วยตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับคุณริชมันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบอนนี่และนี่ก็คือคำถามนะคะ อะไร ที่จะทำให้กระเป๋าน้ำร้อนระเบิดได้เร็วที่สุด ข้อที่1เตาไมโครเวฟ ข้อที่2เครื่องปั๊มลมหรือว่าข้อที่3ออกซิเจนเหลว โทมัสคะ
ครับนั่นเป็นชั่วโมงวิชาเคมีที่ผมขาดพอดีเลยนะครับ ผมคิดว่าข้อหนึ่งเตาไมโครเวฟคงจะไม่ใช่ที่จริงข้อสองก็สมเหตุผลดีเพราะว่าผู้ชายที่เป็นมิตรดีมากคนหนึ่งก็เปรียบเหมือนเครื่องปั๊มลมที่มีสองขานะครับจะต้องใส่ลมเข้าไปให้มากและมันจะระเบิดดังปั้ง แต่มันก็น่าจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับออกซิเจนเหลวเนี่ยจะเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นไปได้ มันเป็นเรื่องของเคมีนะครับออกซิเจนเหลวก็น่าจะเป็นไปได้
อือฮะ
ฉะนั้นผมขอเลือกข้อ3ออกซิเจนเหลวเป็นคำตอบ ก็
อือฮึ
แล้วกันนะครับเอาอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
และเพราะว่าผมชอบใบหน้าที่ดูกังวลของคาทาริน่าด้วย
อือฮึ ถ้างั้นเราก็เลือกข้อ3สำหรับโทมัสแล้วคุณล่ะคะ
แต่ ถ้าตามหลักการแล้วฉันคงต้องเลือกอะไรที่มันแตกต่างออกไปอีกนะสิคะมันเป็นหลักการของเราที่นี่นี่นาฉันคิดอย่างนี้นะ
โอ้ไม่จำเป็นค่ะคุณสามารถค่ะ เลือกเลยค่ะ <laughs> ไม่จำเป็น
ว่าตามหลักการแล้วมันต้องเป็นอย่างอื่นค่ะ สำหรับเตาไมโครเวฟเนี่ยฉันก็ไม่คิดว่าน่าจะใช่
อือฮึ
ส่วนออกซิเจนจะทำให้มันแข็งตัวเลย
มันยังมีน้ำอุ่นอยู่นิดหน่อยในกระเป๋าน้ำร้อนนะคะ
ถ้ามีน้ำอุ่นอยู่ในนั้นด้วยฉันคงจะบอกไม่ได้ว่ามันจะกลายเป็นน้ำแข็งได้เช่นกันฉันคงจะเลือกข้อที่ใช้ออกซิเจนมากกว่าเสียใจที่ต้องเป็นอย่าง
อ่าฮะ
มันขัดความตั้งใจนะ
นั้นนะ ใช่มันขัดความตั้งใจมากเลยไม่งั้นฉันคงจะพูดว่าเป็นเครื่องปั๊มลมละค่ะแต่เมื่อมันมีน้ำอุ่นอยู่ข้างในด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาทางเคมีมากกว่า
เอาเลือกเลยค่ะข้อที่คุณต้องการนะคะ
แต่ในเมื่อเราทั้งคู่ได้คนละหนึ่งคะแนนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ
มันยังมีอะไรที่แย่กว่านั้นอีกนะคะ
ไม่ดีกว่างั้นฉันขอเลือกเครื่องปั๊มลมดีกว่าค่ะ
ครับผมว่าดีเลย
เอาล่ะฉันขอเลือกเครื่องปั๊มลม
เธอคนที่ฉลาดแบบเจ้าเล่ห์แต่ก็โอเค จะเลือกข้อ2เครื่องปั๊มลมขอให้คุณบอดดิ้งโชคดีนะคะ
ครับถึงแม้ความปรารถนาดีจะไม่ทำให้กระเป๋าน้ำร้อนระเบิดได้แต่ก็ขอขอบคุณนะครับเราเริ่มกันที่เตาไมโครเวฟก่อนนะครับปิดเตาเปิดสวิตช์ เรียบร้อยแล้วก็เริ่มดูนะครับ เอ้ยมันยังไงกันล่ะ9 10 11 12 13แล้วก็14เกิดอะไรขึ้นบางอย่างแล้วฮะไม่ฮะไม่ถูกต้องครับผมจะบอกพวกคุณว่ามันใช้เวลาอีกสักหน่อยครับแต่ว่าน่าเสียดายที่เรายังมีเครื่องปั๊มลมอยู่นะครับ คุณสุภาพบุรุษเตรียมเสียบหัวจุ๊บเรียบร้อยครับเริ่มได้และเวลาผ่านไปครับ มันก็ดูท่าไม่เลวนะจับไว้ให้ดีๆนะมันก็ปลิวไปซะแน่นอนเลยครับผมจะเตรียมระวังแล้วก็ปิดหูเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็11วินาทีครับพวกคุณมีใครบาดเจ็บบ้างไหมครับทุกคนปลอดภัยดีนะครับวิเศษมาก เอาละทุกคนระวัง เราอยากจะให้ดูซิว่าออกซิเจนเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทีแรกก็เทออกซิเจนเหลวผ่านทางท่อที่เสียบไว้ในกระเป๋าน้ำร้อน เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับมาดูกันสิครับว่าเราต้องให้เวลามันอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราปิดฝากระเป๋าแล้วเราก็เอาละครับตัวใครตัวมัน อ้อ เรียบร้อย ใช่โย มันใช้เวลาเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่นะ3 วิเหรอ3 วินาทีนะครับ แชมเปี้ยนโลกคนใหม่ในการทำให้กระเป๋าน้ำร้อนระเบิดมันก็คือออกซิเจนเหลวนั่นเองครับใช้เวลาเพียง3 วินาทีตำแหน่งที่2ในความเป็นจริงก็คือเครื่องปั๊มลมนะครับและส่วนที่อยู่ทิ้งห่างออกไปไกลที่สุดก็คือเตาไมโครเวฟเครื่องนี้นี่เองมันใช้เวลานานมากเกินไปครับกว่าจะทำให้น้ำเดือดทำไมมันถึงได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกับออกซิเจนเหลวลบ193 องศาเซลเซียสคือว่า อุณหภูมิของสิ่งนี้เนี่ยที่จริงแล้วนะครับ อุณหภูมิขนาดนี้จะทำให้ยางแข็งตัวแล้วก็เปราะได้แต่เพราะว่าในกระเป๋าน้ำร้อนนั้นยังมีน้ำอุ่นอยู่อีกด้วยครับเลยทำให้เกิดเป็นแก๊สแล้วก็ทำให้ถุงยางนั้นโป่งพองขึ้นจนมันระเบิดในที่สุด ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ความสามารถในการทำงานของปอดของคุณเกออกคริสเตนด้อยลงแต่อย่างใดเลยมันทำงานได้เหนือมนุษย์คนอื่นจริงๆครับแต่ถึงยังไงมันก็ต้องใช้ลมมากถึง4 บาร์ด้วยกันครับคุณริชมันครับ